การ์ดเกมที่นำมาผสมผสานกับรูปแบบของเกมออนไลน์ ที่สร้างระบบต่อสู้แบบเสมือนจริง ที่ไม่เพียงสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้เล่นได้มากที่สุดในเวลานี้ แต่มันยังเป็นธุรกิจ e-sport ที่สร้างรายได้สูงสุดในโลกอีกด้วย และนั่นจึงทำให้โจ๊ก ชายหนุ่มตกงาน ผู้คงสภาพความของผู้ขี้แพ้ไว้ในตัวทุกระเบียบนิ้วกำลังเจอกับสภาวะวิกฤตอย่างใหญ่หลวง ไม่ใช่เพียงเพราะว่าเขากำลังมีปัญหาทางด้านการเงิน ไม่ใช่เพราะเขากำลังโดนทางบ้านบังคับให้เรียกตัวกลับไปสุพรรณเพราะไม่อาจหางานทำได้ แต่เป็นเพราะว่าเขาดันไปจับฉลากได้รางวัลพิเศษจากโปรโมชั่นของร้านสะดวกซื้อ และได้ซองการ์ดโง่ๆมาหนึ่งซอง หากแต่ภายในความโง่นั้น มันกลับทำให้เขาได้เจอกับการ์ดที่หายากที่สุดในโลกของ AOS ที่มีมูลค่าราคามากกว่า 20 ล้านบาท สำหรับคนอื่น นี่มันคือการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแบบที่ไม่มีใครแอบอ้างแย่งสิทธิ์ แต่สำหรับโจ๊ก นั่นคือความอลเวง ที่จะนำพาเขาเข้าสู่โลกแห่ง AOS หรือ Age of Summoner ที่จะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง